ยี่สิบเก้าเหรอ
เออ
นี่ไงนี่ไงเนี่ยเดินมาแล้วเนี่ย
นี่ไงนี่ไงตอนตอนแรกมันก็เดินมาธรรมดานะแล้วมันก็ควัก
เดินมาธรรมดา
มันควัก
มาเลย
ด้วยพอใกล้ถึงมันควัก
อะไรวะ
มันฟังมาคืออะไรอะเห็นไหม
วิ่งแล้ว นัดบอกว่าเป็นมีด
ผมเห็นว่าเป็นมีดอะ
เพื่อนบอกว่าเป็นเหล็ก
เพื่อนบอกเพื่อนบอกว่าเป็นเหล็ก
เพื่อนเรา
แต่แต่เด็กแต่เด็กเราบอกเห็นเป็นมีด
น่าจะเป็นมีดสั้นหรือเปล่า
เดี๋ยวมันจะย้อนกลับมาเล่นไอ้นี่ มันก็หายไปนานเหมือนกันนะ
ไล่ไล่ผมไปเกือบติดละ
ผมวิ่งไล่อะ
อืม มาแล้ว
ก็มันเห็นคนเยอะมันเลยถอยกลับมามั้ง วิ่งไปปั๊มไกลอยู่นะ
ผมเก็บมีดละ
มันไม่ได้เก็บหรอกมันไว้ข้าง
ยังจะเข้าไปเล่นเลยนะ แล้วน้องเขาตะโกน
วิ่งออกไปแล้วนี่ไง
อืม
ๆอืม วิ่งตาม
เตือนแค่ข้างหลัง
โอเคโอเค
มาร์คจุดเลยว่ากี่เมตรกี่เมตรนะ
ที่มีการ เสนอข่าวไปนะครับเมื่อวันที่เจ็ดมีนา นะครับว่าการได้มีวัยรุ่นนะครับได้ใช้อาวุธมีดนะครับดักไล่ฟันเด็กนักเรียนแสนภูดาษนะครับหลังจากที่เราได้รับทราบข้อมูลนะครับจากทางสื่อมวลชนนะครับเราจึงได้สั่งการให้ท่านผู้กำกับสืบจังหวัดท่านผู้กำกับแสนภูดาษนะครับไปค้นหาความจริงนะฮะเราก็ได้ไล่กล้องแล้วก็สืบทราบว่าคนร้ายที่ก่อเหตุวันนั้นนะครับเป็นเยาวชนนะครับอายุสิบหกปีนะครับ ชื่อเล่นว่า ชื่อนายเจมส์นะครับก็มีภูมิลำเนาอยู่ที่บ้านโพนะครับวันนี้เนี่ยเราจึงได้เข้าไปติดตามนะครับปรากฏว่านายเจมส์เนี่ยนะครับได้หลบหนีไปในเขตพื้นที่บางปะกงเราจึงได้เข้าไปค้นตรวจค้นปรากฏว่าที่เข้าค้นเป็นห้องพักของรุ่นพี่คนหนึ่งก็ปรากฏว่าพบอาวุธปืนปากกาด้วยนะครับจากการสอบสวนนะครับนายเจมส์ก็ให้การรับสารภาพว่าเป็นบุคคลที่ใช้อาวุธมีดนะครับไล่ฟันคู่อริจริงนะครับเนื่องจากมีความไม่พอใจแล้วก็มีสาเหตุโกรธเคืองกันก่อนเนื่องจากการโพสต์เฟซแล้วก็มีการ คอมเมนต์นะครับแล้วก็เกิดเคืองกันอยู่นะครับเมื่อ มาประสบเหตุพบเจอกันพอดีนะครับจึงได้ใช้อาวุธมีดนะครับไปดักฟันนะฮะโดยที่ใส่หมวกกันน็อกก็คิดว่าตำรวจจะติดตามไม่ได้นะครับแต่ด้วย การดูจากกล้องวงจรปิดแล้วนะครับก็รู้ตำหนิรูปพรรณนะครับแล้วก็ไล่ไปจนพบว่าเป็นคนร้ายรายนี้นะครับ สื่อมวลชนยังเป็นเยาวชนอยู่ ครับ
เขาเดินมาก่อเหตุใช่ไหมครับ
ใช่ครับครับก็มันเป็นละแวกบ้านเขาแล้วครับครับ
อืม
เคยรู้จักกันมาก่อนใช่ไหม
เอ่อน่าจะเคยรู้จักกันมาก่อนครับ
ใช่ครับพฤติกรรมของเขามีการพกอาวุธติดตัวตลอดเวลาเหรอครับ
ก็ครั้งนี้เนี่ยนะครับเขาว่าเขาเคืองนะครับเขาก็เลยเตรียมมานะครับก็แต่ ทาง เราเนี่ยนะครับก็ได้กำชับสายตรวจได้กำชับการปฏิบัติของลูกน้องอยู่นะครับว่า ในช่วงเย็นหรือในช่วงที่โรงเรียนเลิกต่างๆเนี่ยเราก็จะไปอยู่ตามจุดป้ายรถประจำทางหรือจุดที่มี นักศึกษาต่างๆเนี่ยมาอยู่เพื่อเป็นการป้องกันเหตุอยู่แล้วนะครับซึ่งเราก็สามารถตรวจค้นอาวุธได้มาอย่างต่อเนื่องครับ
นี่เขายังเรียนอยู่ไหมครับ